สบายดีเด้อพี่น้อง
นี่เอาบ่สับ
มาเด้อ กินข้าวปุ้นนำกันเด้อ
กินลายเลยเด้อ
สบายดีเบิดสุขุสุขคน อันนี้ของแม่น้องเทน
อ๋อ
นี่ แม่น้องเทนฝากมาพี่น้อง นี่ตัวนั้นก็ได้
จะสิกินยังเดียวนี่นะกระเพาะก็ขึ้น
เอาอีกเลยไปกินซีนนะ วะพิษกินซีนนะ
เออมันหยา
อืม
อ่ะว่าเงินนี่
อ่า เอาหน่อย
นี่นี่นี่
เอาหน่อย
จับปากจับปากอีก
จับเร็ว
นี่
ใช้เงินนะจับจับจับเร็วเออให้แม่ให้แม่ให้แม่เอาให้แม่ไว้ เอาให้แม่
เพิ่มมาให้
หมอ
ได้กันขอบใจกัน ขอบคุณครับ
หันไปใส่เลย หันมาพี่
ก็บอกลูกเก่งแล้ว
เนี่ย
ลูกเลยน่ะ
เขากินอย่าง เออ
ทางนี่บ่ได้สอบ
กินอย่าง
แต่หนาวนั่งไปนั่งแดดอยู่คนเดียว
นี่ลูกกินอย่าง
ไปนั่งแดดอยู่ซองไหนลูก
ใส่บวกอยู่เพิ่น
นั่งเอือบเข้าไป เอือบขาวเอือบลงไปให้มันแข็ง
เจเจเจซ้ายนะไปกินผู้เดียวอยู่
เจ้าบ่เอ่ย
เจซ้ายผู้เดียวอยู่ผู้
เอาเอาต่อเรือหน้า
แซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
กินแม่ฟ้าวกินแล้วไปตัดไม้แม่
แม่
ก่อนสร้างพระสินีนั่นพระสินีเป็นเมืองส้นคุณแม่
บ้านได้
เมื่อใดเขาจะมาตีนายนะเมื่อเอิ้น
ซ้ายแล้วไปซ้ายหน้า
อ่างแล้วกู
เปิดพิดด้านก็
อะไรอ่ะ
เอากูกินลอย
บางงานมันหาก็ผิดจะบอก
เปิดพิดก็
กะทิมันกินเห็นโซ่
ก็ก็เปิดก่อนเปิดพิดด้านอ้าว
แม่นขอบคุณเบิร์ดสุขุทุกคน สลับเค้กเนาะ เค้กวันเกิดน้องธันวาน้องเหนือ หกปอนด์พอดีรวมกับหกปอนด์กับปอนด์ละสองร้อยเบิดพันกว่าบาท แก
ตอนละสองร้อยสามตอนละหกร้อย
แม่นสองก้อนกับหกปอนด์
อืม ตัวนี้มันจะกลมเนาะ เฮ้ยมันจะกลมมันจะไป
ย้ายย้ายเพื่อให้รู้
อ่า ไปแหละแตกยายกันไปแต่
สิผูกแก้ไขกับใบผูกวะ
อืม แค่ดูผูกก็ได้แต่เขาได้เงินมาแล้วอะ
โทษอันนี้พี่น้อง
บาบอยบุกินบ่นี่เค้กนี่
ไป
กระเพาะบอกนั่นดิ ก็ได้มีข้าวที่ด้วย
อยากมาข้าวอะไรต้องมันแซ่บ อามาแม่ต้มไข่นะต้มไข่มา
แซ่บอยู่บ่มีไงซ้อน
น้ำไก่ฮะ
อ๋อของเจ
อยู่
ฝุ่นสามจับ พักเน้น
กินนะ แซ่บแซ่บเหมือนกันพี่น้องเอ้ยทรงกับล่อ
แซ่บดีเราพี่น้องเอ้ย
ทรงกับล่อแหละให้หิวหิวเนี่ยนะ
แม่น
รอมาสามชั่วโมง
เอาสองอัน
ว่าให้ขึ้นไปเอาจะออกว่าขึ้นไปเอา
บ่วง มีบ่วงบ่วงบ่วง
บ่วงเด้อ พี่บ่วงพี่
โดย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 
ถั่วงอกกิน
อืมถั่วงอกเด้อนี่เด้อ เบิ่งกับข้าวมันเป็นอะไรบ่มันแซ่บ มันอยู่กลางก็มีบ่นี่
มีมีอยู่พี่ มาแล้ว
ครับ
บ่มีแต่จานกินข้าวปุ้นเท่าไหร่
จานเอาบ่ถ้วย
บ่ได้กินอะไรปานนักมาสั่งโอ้ย
เจ้าเอาตัวงอกมาเจนั่นนี่อ่ะ
จัดเต็มรถ
เป็นจังได๋แซ่บบ่
แซ่บบ่
ถั่วงอกถั่วงอก
ถั่วงอกวันนี้กินง่ายมันบ่ยาวเด้มันแบบ
ใจโลก
เออรุ่นนี้คือสาม
เจ้าว่าเพชรปะโทบ่จ๊ะ
บ่บ่เผ็ดบ่เผ็ด กะปิได้สับปะบ่พากันเอามากิน กะปิพริกดิบ อืม นะ
บ่บ่ดอกคอยสิบ่มีเวลากิน
นะ อ่ะบ่มีนี่ถ้วยตุ่มมันจะ
น้ำลายบ่
กินทำได้ใช่ปะ
น้ำไก่บ่เนี่ย
น้ำไก่สามโต
ปลาแต่ว่าจะว่าเข้มข้น
อืม
หนูบ่เอาพักข่อยเอาพัก
เอาแล้วเมื่อกี้ โอ้เต็มเลย เดี๋ยวพี่น้อง
กูลงหิวข่าวดิ หิวตลอดเวลา
กินเลย
เอาถ้วยไหมกูแน่กูก็สิกินข้าวปุ้นคือการได้แท้
ไม่ไม่บ่น้ำนะ
กินเบิด
อืมเอามา
ก็ได้
เฮ็ดหัวหน่อยมาเนาะ
อืม
ไอ้หวานเนาะ ชอบเบิดนะ
แล้วเขาแล้วคนย่างว่าไปส่ง
เนี่ยหูอะไรเนาะอะไร มันหอนได้มื้อนี้เนาะ
ออกข้างดังไว้แล้ว
อย่าเกินเลยเด้อโน่เด้อ มาหัวจากเมื่อตอนใดโหลดอีซี่คนนะ
เมื่อตอนทำกินข้าวเพชรแล้ว
ฮะ
เมื่อตอนทำกินข้าวเพชรแล้วเราเห็นสิเมื่อ
กูลงมาจะไปเผากูลงเห็นติ
เอาอะมอโนเมื่อแล้ว
แล้วแล้วคนเฟื่องนะ ยอมเหตุอยู่บ่ได้จักเทื่อ
ผู้ได้ยอมเห็นนะ
อีแม่บ่อีแม่จะเอายังแหม่
เนี่ยจ้ะคุณไม่เอาลงไปเอากี่เข่งจับเนี่ยจะบ่เบิด
แซ่บ
มันแซ่บ
มันแซ่บก็เลยมาเอาอีก
หมอแม่แม่หิว
ให้บอกมันหิวโดย
บริฮิวมันกินซองจาน
โดยจานที่สองวะ
แซ่บเลย
แซ่บ
ป้ากินแม่เมื่อคนใหม่ใส่ลูก
โดย
เห็ดยังก่อใหม่นะ
เมื่ออื่นก็มาดึงอันโซลาอันโซลาเซลเด้อมาแบกโซลาเซล
โดย
กินกับทำงานเหรอ
อืม
แล้วสั่งแรกได้หามันต้องดึงลายคนแม่ว่ามันจังขุนแม่มัน
แม่
นางหน้า
มันจูบนะ
ต้องมีคนขืนแท่งน้ำอีกอะไปดึงเทิงผมใครอยู่มี
ยาวเลยฮะดึงตรงกงลง
ใครอยู่มันยังมีแท่งน้ำก็เด่นตึงๆไว้อยู่ทำไมผมมีแท่งน้ำนะโอ้ยฮักนะ
ดิฉันต้องการถั่วงอก
เองบริการเอง
ตาเคยเองอย่างไร
ลงได้ลงมาอีกลงมา
พี่น้องป้องปลายมาเด้อพี่น้อง
อยากได้ตีนก็เอาเว้ย
เบิร์ดนาโน่บริกินแท้
เหลือแต่กระดูก
ๆอายามาหมอนะ อืมสี่โครงสูงกระดูกล้วนๆอุ้ยข่ากูย่านเด็ก
ถามพ่อแม่ไผซอย อีแม่เจ้า
กูย่านข่าดิสิ
เห็นตัว
มีถั่วกับมี ไม่มีถั่วเพราะว่าตา
ฝ้าวกินนี่เอื้อยฝ้าวเมื่อ อย่าให้มันมืดได้
อ้าหน้าเขาพูด
แล้วก็แบกขึ้นมา
ไม่ยังก่อนนะ
ไหนในดอนเหรอ
ซีนเน้นๆไอ้เอา ตอนไก่เน้นๆไอ้เอ้ยนั่น
พี่น้องป้องปลาย
ห้ำสวยบ่เลยห้ำคุณเที่ยวข่าวคุณ
กูสู
ข้างหลัง
ไก่สามอันผู้ใด
อืม
พอแหละ
เรื่องอันนี้กันเด้อ
เอาเลยนะจะไป
มาถั่วนี่ก็ไม่เอา
บอย่านอ่ะนะ
กินแมวถั่วนี่
กูย่านข่า
โอ้ยถั่วบ่ไปผุนใส่นะแม่
ไผซอย
ยาพยานกะห้างยังมากและตอนใหญ่ๆนะกัดจุดปันโลกนะ
อย่าซึมว่าผมมาพอดีแล้วกินลงไปนะโว้
มันพิษกันขนาดวะ
โอ้ย
พิษเลยค่ะ
อืม
รับหนึ่งเลยนะ
ว่าแม่นนี่ย่างแล้วตีเอื้อเอื้ออยู่วะ
คิดกูเลยล่ะ
เอ้า อีหยังอยู่ในนี่นะเบิ่ง อ๋อ
ปล่อยเปล่า
แล้วหน่อยพูดแล้วเจอตัวไง
มันก็ล่นบ่ได้ที่ กินต้องถั่วใหญ่ๆนะยังก็ล่นได้ที่
น้ำอีกไง มันอื่นเลยแหละ บ่ได้กินอีก บอกคือกินไม่ได้
ไป
กะล่ำเพิ่นน่ะ
แหมกินนะมันโหลดหุ่นแน่
เอาป้าเอา
ซ้อนกันสองคนไปต้นสามคนไปต้นคุ้มนี่คุ้งบ่ ตึกหรือบ่
แยกคันจะแยกคันกันที่
คนละขั้นแหละ เฉพาะ
บ่ได้
เฉพาะจากชื่อว่าสองสามขั้นมาไว้แล้วขี่
ท้องก็ยังคุ้งอยู่ดาวคุ้งคัก
พอจากเชิมสี่หมดว่า
ไปไปยกขึ้นมาขึ้นมา มันคือเอาครับไว้เนาะตามทางดำนะโตนคุ้มนะตัดเลยแล้วซกแตกไร้เรือเลยแล้วตรงข้างหน้านะ
เออ
คัน คันยามาฮ่านะ ซกหน้าแตก
ตกตกคุมทางแกทางดำนะ
วิ่งน้อยวิ่งวิ่งตกแตก
อืม
เสียกลางงาน
ทางงานเลยร้อยเลยก่อน
ไปกินกัน
ตะวีได้วูบบ่
ร้อยหอมมาให้แม่ก็ผองมา
หอเด้อหอเด้อ บ่าวซิน เอาติง
อีมาเอากินแมวหูจังจะได้
หอเด้อมาผ่าเกดำเด้อ ไก่น้อยตะไคร้
ลงยางมาครับ ให้ห่อนะ
เออเดี๋ยวหาทองยางให้ก่อน
กินน้ำบอกว่าอะไร มาไข่น่ะกินอยู่
ใหม่นะมันแซ่บผมเห็ดใหม่นะ พอเฮิงไปมันก็ ปานนั้น ใหม่ๆพวกมันอุ่นนี่แซ่บ
เวลากินอะไรเนี่ย
ไม่ใหญ่ซ้อนเราสู่อลีได้หมดนี่นะสองเถื่อตักเราแซ่บ <laughs> เราแซ่บหรือเราหิว <laughs> เราด่าเอิง <laughs> เราว่าสิกินน้อยหนึ่งนะจับเดียวเราจะไปหัวจับเดียวเราสุดสองบาทเบิดเลย
มันจับหน่อยเนาะ
เออ จับน้อย
จับบ่ได้ใหญ่บันไดได้ จับกระปุ่นพอดีงาม
มากินบัวลพาคือเฮาเฮาเนี่ยมากินมากินบัวลพา
เฮากับตำกับก้อยกับลาบเฮากินอยู่ ยังบัวละพา ผักกระทองนะคะบ่กิน
ของไฟได้นี่บ่เบิดซ้
เพราะเฮานี่ป้าเฮาลุกมากินน้
ำมันเผ็ดบ่
ำบ่
โบเพชรเนาะ
บ่เผ็ดพอดี
กะปิกับบ่มากินสุดท้าย
กะปิ
ซื้อมาให้ตั้งสองโหลดโอ้ย
เทิงอันเวียดเทิงไทย
ทั้งเวียดทั้งไทย
เป็นยังร้อย อยากน้ำบ่
บ่เหยียบอีก
อย่าให้หมูกดหายวะ
เออ
ปูนแนม
เพิ่นเพิ่นมักได้
โอ้ยน้องตำได้ลูก จะ
อันนี้มันเลียบ
โอ้ยหมูอย่าผูกแขนไห้ได้อย่าว่าบ่ให้
มาหาหน่อยนี่มา ฮะ
บางห้ำอ่ะบางห้ำน่ะมากได้ผายผูกแขนพันสิผูกแขนไห้นี่โอ้
เดแล้วได้บ่
หมูมากคือยัง
อันนี้บ่หับบ่ได้คืออยู่ว่า ข่มเหงบ่เกินจะจะดึงแขนดึงหยัง
น่ะ จะน่ะก็เงานอนแล้วหั่น
อืมจังหน่อยก็เหงานอนแล้วเด้อ อิ่มแล้วบ่หอดา
อิ่มแล้วบ่ได้
เอาเด้อหอเด้อ มาฝากแม่ใหญ่
อันนี้ก็ใส่อีกแน่นะ
<laughs> แต่ก็คือมักกินน้ำสดละลาย
เอ้ยตาเด้
หอเด้อแม่ใหญ่ซ้อน
โดย
อิ่มแล้วบ่แม่
อิ่ม
มื้อนี้เบิ้ลซองบ่
คือกินซองจ้าเถื่อกินแต่ละเถื่อ
มันนี้กินซองบ่แม่
มื้อซอง
เพราะว่าไก่
บ้าน้อยมันเปิดหน้าค่ะก็เราก็เรียกไอ้แม่ผมไปเบิ่ง
อ่ะบ่ได้ไปเบิ่งแล้วแม่ผัดอยู่พี่ เออบ่ได้ผัดเปิดหนาบ่ผัดกัน
อยู่ไสบัดนี้ไปเห็นอยู่ไสผู้บ่าวน้อยนะ นักทางสางนะ
มันโดย
โอ้ เออมีผู้บ่าวน้อยมานำบ่
แม่ลูกหลานและลูก
เออผู้ขาวๆสูงๆน่ะบ่
แม่น
เออเห็นอยู่
เออมา ไปได้
อิ่มแล้วบ่โน่
ไม่ไม่โอ๊ย
อิ่มแล้ว
โอ้
เอ้ยอิ่มแล้ว เบิ้ลอยู่ อ่าตอนนี้ฮักกะฟ้าวบ่
ฟ้าว เพิ่นเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นฟ้าว
บ่ปะเอ้ยเจ้าฮักกะฟ้าวบ่ โอ้อันนี้เตรียมให้แน่ทำไมอาติงฟ้าวยังนั่งกินเค้กอีกได้ฟ้าวนะ
เอาเองเหรอเด้อ
ฟ้าวบ่นั่น เฮ้ยจะฟ้าวบ่น่ะ
<laughs> จะกินนั่นกินนั่นแล้วก็ต้องตบแล้วของหวานน่ะนะ มันเนื้อลายเด้ครับแบบว่าไก่เขาเน้นเน้นไก่แล้วมันเลยแบบ ไก่สามตัว
เปิดนะลอย
เสียงรถไถจังซี่ดอก
ดีแล้วบ่เอาบักฮัมมานำ
คำแม่นจะคิดว่ายังนั่งรถบ่
ไม่เช่นนั้น
รถคันนี้มันจะขี่ไปขี่มาได้หรอเนี่ย
พามึงมาจะเหิง
พาเมื่อแล้วไอ้เข็มกันมากับมัน
ข้างรถข้างน้อย
บ่มันบ่อยู่ซื่อๆระบ่าวคู่มื้อนี่เว้ามันกับบ่พังควม กันหาเว้าไล่กับก็กำปั้นสัตว์ตัวเองตุบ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 
<laughs> ก็โหด
มันมาอยู่ซื่อแล้วมันติดเจ็บ
เอออันก็กำปั้นสัตว์ตัวเองตุบตุบเลยขั้นหมูท่วงเลยก็เอาเลยวันนี้แล่นสัตว์ผู้นั้นแล่นสัตว์ผู้นี้
เออ
คู่มื้อนี่เว้าหยังก็บ่ได้ข้างหึ่งหึ่งเสียคือเสีย
นี่พี่น้อง
อิ่มคำว่ามัน
ร้อยตั้งน้ำสวยๆมาดูหน่อย มันติดมือเลย
ไปเลยในห้องนะ อาจจะเมื่อบ่
กินกินแล้วก่อนนะตัดมา มีให้น้องนะคุณอา ไม่ดอนตัวนั้นเลือกเอา
มาเห็ดยังโค้งอันโซลาร์เซลล์นะ แม่ใหญ่เอ้ย มาเด้อนี่เด้อ แต่งเอาแม่ใหญ่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมสบายดี
โดย เรืออยู่เรือกินพี่น้องเอ้ยแบ่งกัน เอามากินอยู่เพื่อนน้ำ น้ำข้าวปุ้นเรือ
มันจะได้เมื่อสูง
เดปูข้างบน เรือ อ๋อมากินอยู่
มันเอาแต่ถ้วยอ่ะนะ
เพื่อยคือเรือเค้กหน่อยแท้
แค่หิวของมึงบ่
เค้ก เค้กมันบ่ได้เอาขอบคุณ
เนาะ
เค้ก
อ๋อ
มึงตั้งไว้
น้ำมันได้สปะ
มันอามิน
เออ ตักเอาลูกเด้อ ถ้าว่าเฮากับ
มากินมากันเก่าแม่นี่มันกำลังห่ออยู่นี่แม่ ต้องห่วง
กินกิน
เค้กกระทืออยู่ จากไม่ใช่หลักของเพิ่นเด้ไม่กินกันนี่นี่แหละ
อยู่ด้วยพวกมึงหอดป่าแล้วนะ
นี่แหละพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศในเพียงสมิเด้อ เรือพี่น้องเรือขอบคุณ สิบสามโลเรือ พอ
ไอ้เจ๊เจ๊
มีแต่ญาติพี่น้อง
ไอ้เจ๊เจ๊สบายดีเด้อป้าลุง
ขอบคุณคุณยายเด้อ
ขอบคุณคุณยายเด้อที่เลี้ยงกับปุ่น พี่น้อง
อืมขออยู่ดีมีแฮง
เออ เออ